สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ เฮ็ดคลิปกะอันสิคั่นคอกันกับลูกเฮ็ดบ่ได้จักเทื่ออยู่ไล่ลูกขึ้นเทิงๆอะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดงานบ้านเบิดมื้อพี่น้อง อันหน้ามันเยือบๆอยู่นี่ อันตอนนี้หกโมงแลงแล้วคลิปยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> คาแต่ยากแหมพี่น้อง เพื่อนก็บ่ได้ไปหามื้อนี้ อันออกข้างนอกนำนะจ้ะ กลับมาก็เลยมาเฮ็ดงานบ้านต่อ เฮ็ดจนขาลากเลยมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเล่าสู่ฟังว่าข้อยไปเบิ่งคลิปเมียฝรั่งคนหนึ่งเนาะ อันลาวเฮ็ดไลฟ์สด อันเกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งให้คนไทยนะพี่น้อง โดยการที่ว่าอันเสียเงินให้ลาว แล้วก็ลาวสิให้เฟซผู้ชายอันที่ประเทศลาวอยู่น่ะจ้ะ ให้ให้ให้คนที่เสียเงินให้ลาวนะไป แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะแอดไปหาฝรั่งเอาเองซี้นะพี่น้อง แล้วก็ถามเขาว่า กินข้าวหรือยัง อ่า เป็นห่วงนะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ทักเข้าไปแนวนี้เลย เพิ่นว่าเขาจะรู้สึกดี เพิ่นว่าพี่น้อง อัน อันคำคำทักคำแรกมันบ่ควรจะเป็นแนวนี้เดะ <laughs> คำความทักคำนี้มันควรจะรู้จักกันเรียบร้อยแล้วจั่งสิถามไถ่กันเรื่องแบบ เป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้กินข้าวหรือยังจั่งซั้นเนาะบ่แม่นคำถามที่ว่าไปเจอกันครั้งแรกแล้วไปเว้าแนวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเวลาแชตกับฝรั่งครั้งแรกน่ะให้ขอเงินมันเลยเพิ่นว่ามันขอเงินเลยเพิ่นว่าถ้าเกิดมันบ่ให้เงินก็บ่ต้องไปคุยกับมันเพิ่นว่าจั่งซี้เว้าทับมันไปเลยว่า ผู้ชายคนอื่นยังให้ได้แค่สามร้อยห้าสิบหยังประมาณนี้คือให้บ่ได้อิหยังประมาณนี้เบิ่งเลาแนะนำคนที่ว่าจะไปเข้าคอร์สเรียนนำเลาอะพี่น้อง อันคนที่เจ้าไปเข้าคอร์สนำเขานี่เจ้าก็อันใช้สติคิดแหน่เด้อจ้ะเด้อว่าอันใดมันควรจะเป็นจริงได้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นว่าอันเวลาทักไปหาผู้ชายน่ะก็ถ้าไปเห็นเพื่อนเขาอยู่ในเฟซนะมีร้อยคนก็ทักไปร้อยคนโลดเพิ่นว่าจั่งซี้อันแล้วก็พี่น้องอันทักมั่วไปเลยนะแหมพี่น้อง แล้วเขาเป็นหมู่กันเขาก็สิเห็นอยู่แล้วว่าอ้าวมันเป็นหมู่ต่อหมู่ต่อหมู่จั่งซี้เขาจะคิดจั่งใดเจ้าเจ้าเขาจะมองเจ้าจั่งใดจะไปทักไปเป็นหมู่กับเพื่อนเขาทุกคนจั่งซี้นะพี่น้อง พวกเจ้าก็ต้องคิดคิดไปนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปทักเขาทุกคนนะพี่น้องเจ้าสิไปทักมั่วจั่งซั้นได้จั่งใดพี่น้องถ้ากรณีว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว เขาก็สิผิดกันเด้พี่น้องเขาจะทะเลาะกันเด้ อันพวกเจ้าอย่าไปเฮ็ดตามที่เลาบอกแนะนำจั่งซั้นเด้อความเป็นจริงน่ะ เจ้าสิไปทัก ทักเฟซแบบแบบคือระบอกน่ะมันมันบ่แม่นพี่น้อง ให้เจ้าไปเล่นในเว็บไซต์ที่ว่าเขาหาคู่จริงๆน่ะพี่น้อง จักแล้วเอาเฟซผู้ใดมาให้พวกเจ้าแล้ว add ไปทั่วทีปทั่วแดนนะเอาเฟซผู้ใดไปให้ก็บ่ฮู้จั่งซี้ <laughs> พวกเจ้าก็ได้เนาะอันอย่าสุไปเชื่อแล้วหลายเด้อจ้ะถ้าผู้ใดได้มาฟังคลิปข่อยนะอันแล้วบอกว่าเล่าน่ะอัน อันผู้หญิงคนไทยน่ะที่ได้ผัวเฒ่านะกระจอกระวังสิน่าอายระวังสินะเอาเอาผัวเฒ่าจั่งซี้นะ แล้วเราก็ว่าผู้หญิงไทยที่อยู่กับผัวฝรั่งที่เช่าบ้านอยู่นะกระจอกระวังสิกระจอกมาก และถ้าผู้หญิงไทยที่ซื้อบ้านร่วมกับผัวด้วยที่ว่าซอยผัวออกคนละครึ่งเนี่ยยิ่งกระจอกระวังสิโคตรกระจอกเลยระวังสิเป็นหยังเฮาอยู่นำมันเฮาต้องไปจ่ายซอยมันระวังสิอันแล้วเอาตรรกะคำใดมาเว้ามาคิดคำนี้เขามีเครดิตดีเขาก็ซื้อร่วมกันได้ แล้วการที่คนเขาอยู่บ้านเช่าน่ะบางคนเขามีเงินเขามีเงินมากมายด้วยแล้วแต่ว่าเขาบ่อยากมีภาระมีหนี้สินอิหยังหลายๆอย่างเขาเช่าบ้านอยู่ คนที่เช่าบ้านอยู่น่ะ มันบ่แม่นคนบ่มีเงินเดะพี่น้องเขามันความสะดวกสบายนะแต่ยายห่านั่นน่ะเว้าออกมาแบบบ่น่าฟังเลยนะแหมพี่น้อง แล้วก็คนที่ซื้อบ้านนี่ส่วนมากเขามีลูกนะแหมพี่น้องเขาเขาต้องการพื้นที่ให้ลูกจั่งซี้ถ้าอยู่สองตายายหรือว่าอยู่แค่สองผัวเมียเนี่ยเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ดีกว่าพี่น้องสะดวกสบายด้วย หลายๆอย่าง อัน อันคนที่เพิ่นออกมาเว้าเอ่อยายนี่ที่เพิ่นออกมาเว้านี่เห็นเขาว่าเพิ่นอยู่บ้านหลวงพี่น้อง ว่ารวยสี่สิบล้านเป็นหยังคืออยู่บ้านหลวงเนาะข่อยก็บ่เข้าใจคือกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบิ่งสภาพแล้วน่ะผมก็จังบ่เคยสระจักเทื่อนี่ <laughs> อันอัน อันเพิ่นอันผัวเพิ่นน่ะ อายุน้อยกว่าเพิ่นเนาะเพิ่นน่ะเฒ่าแล้ว แต่ว่าได้ผัวเด็กน้อยนะ อันว่าคิดกลับกันก็อีโตนผัวแล้วเนาะที่ว่าอันได้เมียเฒ่าจั่งซี้ <laughs> อันไปเว้าให้เขาว่าได้ผัวเฒ่าบ่ดีก็คิดเห็นผัวแล้วเนาะได้เมียเฒ่าจั่งซี้นะ แล้วสิมักเฮ็ดคลิปอยู่ในรถพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านบ่ได้มักขับรถแบบแล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำหั้นนะก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดคลิปอยู่เรือนเนาะหรือว่าผัวบ่ให้เฮ็ดบ่หรือจั่งใด <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะจ๊ะมันเอามาเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้องว่า ตอนนี้คลิปแล้วน่ะแบบดังทั่วไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้องมีแต่คนแชร์คนเว้าถึงเสีย แบบคนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้ทั่วประเทศแล้วล่ะ แล้วก็อัน อันคนบ่รู้นี่ก็ถ้าคนตกข่าวก็จะมาฟังคลิปข่อยได้เด้อจ้ะเด้อถ้าเกิดว่าคนรู้แล้วก็อันแล้วไปเนาะจ้ะเนาะว่าข่อยเว้าถึงไผเนาะจ้ะเนาะ แล้วเว้าแบบ คือจั่งเลาเป็นคนเก่งคนรู้มากนะพี่น้องคือจั่งมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยโดยที่เว้าออกมาโดยที่ว่า อ่าจะคิดว่าเจ้าของเว้าถูกนะแหมพี่น้อง แต่ส่วนมากคนที่ เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมองออกเบิดนะจ๊ะพี่น้องข้อยก็ไปฟังมาประมาณอัน หลายคลิปแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องมันข่อยยุ่งมากเลยแต่ละมื้อ นี่ก็ยังบ่ทันได้ไปหาเพื่อนๆอยู่จ้ะแบบโอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดการจนขาลากจั่งซี้เมื่อย แล้วก็ช่วงนี้มันมีแดดไงพี่น้องข้อยก็เลยพาลูกออกข้างนอกนะจ๊ะพี่น้องไปเล่นเนาะ อัน ไปเล่นพากันพี่น้องพาลูกย่างไปเนาะ มันบ่ไกลบ้านนะจ๊ะพาลูกไปเล่นเนาะ ย่างไปย่างมาก็ได้จ้ะพาลูกไปเล่นถ้าอากาศมันดีเนาะถ้าอากาศมันหนาวก็บ่อยากไปเนาะมันหนาว แล้วเราดูถูกผู้หญิงทำงานอยู่ต่างประเทศเด้พี่น้องอันผู้หญิงอันผู้หญิงไทยที่ทำงาน อันล้างห้องน้ำนะพี่น้องขัดส้วมขัดหยังนะอุ้ยเราดูถูกบักอย่างคักเลยแม่ใหญ่อันนี้ อันเจ้าของก็บ่มีสิกินยังไปดูถูกผู้นั้นผู้นี้เนาะอันคงจะบ่มีผู้ใดคบแล้วล่ะล่ะก็สิมีแต่คนคือกันนั่นล่ะคบกันนะ ก็สิมีอยู่แค่ บ่กี่คนนี่ล่ะ <laughs> อันหลายๆคนแบบว่าอัน อันอยู่ในประเทศที่เราอยู่น่ะเขาแบบ เขาแอนตี้เราหลายหลายแทบทุกคนนะพี่น้อง อันช่องเรานั่น อันไปเบิ่งได้อยู่อัน อันช่องพี่คิมเด้อจ้ะเด้อข้อยอันข้อยมักฟังพี่คิมเลาเว้านะมักเลาแชร์มานะแต่ว่าข้อยบ่ค่อยคอมเมนต์ดอกจ้ะข้อยเข้าไปเบิ่งซื่อๆแบบเลาเว้าถูกหมดจ้ะพี่คิมน่ะเลาเว้าคือคือไปฟังเลาเว้าเด้อช่องพี่คิมนั่นล่ะจ้ะถ้าเจ้าอยากรู้ว่าเมียฝรั่งคนใดที่เว้าให้ อันเมียฝรั่ง อันคนที่อยู่อันเมืองนอกแล้วก็ นี่ล่ะจ้ะเขาอันเขาไปเบิ่งในช่องพี่คิมเพิ่นก็ได้จ้ะ พี่คิมคนที่เพิ่นอันหาเว้าเก่งๆนั่นน่ะคนนั่นล่ะเพิ่นดังอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วจ้ะไผก็รู้จักเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ที่เพิ่นคนงามๆนั่นล่ะจ้ะพี่คิม อันคลิปนี้ก็อันมามาแชร์สู่ฟังอะจ้ะพี่น้องสำหรับคนตกข่าวเนาะคนที่บ่ทันรู้บ่อยากรู้จริงๆจังๆไปเบิ่งอยู่ช่องพี่คิมได้เด้อจ้ะเด้อ อัน จักชื่อเพิ่นอิหยังแล้วข้อยก็ อันพิมพ์แค่ เค ไอ เอ็ม แค่นั้นมันก็ขึ้นเพิ่นแล้วเนาะคิมนะ เออนั่นแหละค่ะไปเบิ่งเพิ่นแชร์มาเต็มเลยจ้ะอยู่อยู่ช่องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอันคลิปมันจะยาวนะจ๊ะเนาะอัน อันไปแล้วเด้อค่ะอันพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ